ครับผมสวัสดีครับผมมาแล้วครับผมสำหรับรถแห่กลาง สาม ทางครับเทอดชัยซาวด์ครับผมสำหรับคันนี้ครับวันนี้ถือว่าจัดหนักระบบ สาม ทางไว้เป็นเบสกลางแล้วก็แหลมเลยสำหรับชุดนี้ครับผมชุดนี้ครับเราจัดให้เบสหน้า สิบหก ดอกบอย หก นิ้วเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับเสียงกลางครับผมครับเสียงกลางหน้าทั้งหมด ยี่สิบสี่ ดอกกันเลยทีเดียวครับผม ยี่สิบสี่ ดอกกันเลยทีเดียวครับสำหรับชุดนี้กลางก็เป็นดอก Soundtrack อี วี ครับผมครับเสียงแหลมครับก็ยี่สิบสี่ดอกอีกเหมือนกันครับคันนี้ถือว่าแรงจัดแน่นอนสำหรับระบบ สาม ทางของเราครับผมชุด สาม ทางข้อดีคืออะไรครับ หนึ่ง ประหยัด power ครับประหยัด cost ประหยัดอุปกรณ์หลายอย่างหลายหลากมากมายครับแต่ก็มีเสียงเสียบ้างนิดหน่อยทั้ง mid low ครับอาจจะหายบ้างครับผมครับมาชมกันว่า power มีตัวไหนบ้างครับผมนี่ power ก็จะมีตระกูลพวก A Pro เก้าจุดสอง ครับผม เก้าจุดสี่ ทั้งนั้นครับผมขับกลางเชื่อไหมครับผมกลางหน้า เก้าจุดสี่ แท่นเดียวครับควบคุมทั้งหมดไม่ว่าเป็นเสียงกลางเสียงแหลมอยู่แท่นเดียวกันทั้งหมดทำไมได้ขับได้เยอะครับผมเราเป็นการต่ออนุกรมครับทั้งหมดถึง สาม ชุดนะครับผม สาม ชุด ชุดอนุกรมอนุกรมอนุกรมแล้วก็มาผสมกันครับเพื่อให้ได้ข้างละ หก ดอกสำหรับชุดนี้ครับถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ระบบไฟครับเห็นไหมครับจะเป็นตู้โหลด สอง ชุดที่เราใช้ครับผมครับตู้โหลด สอง ชุดเลยระบบไฟครับเพื่อการเติมต่อเนื่องของไฟได้ดีมากขึ้นครับเพราะ power เราครับเป็นระบบไฟ สาม เฟสต้องมีตู้โหลดแยกครับผมครับมาชมกลางข้างหลังครับผมครับข้างหลังครับก็เป็นกลางทั้งหมด สิบสอง ดอกสำหรับคันนี้ครับผมครับแล้วก็แหลมอีก สาม ชุดครับแหลมก็วางเหมือนกันครับชุดหน้าชุดตรงกลางครับจะยิงตรงครับเห็นไหมครับชุดข้างเราจะเอียงก่อนนิดหน่อยเพราะว่าลดจุดเฟดของเสียงได้มากพอสมควรครับตู้เบสครับผมนี่ครับก็เป็นเบส สิบสอง ดอกเหมือนกันวอยหกนิ้วสลับตัวนี้ครับผมครับเสียงกลางเราจะหันตรงทั้งหมดจะไม่มีเอียงออกข้างครับผมครับยิ่งเอียงออกข้างเมื่อไหร่เห็นไหมครับเสียงหายที่ด้านข้างครับเรายิงตรงครับด้านข้างก็เก็บมาด้วยสลับชุดนี้ครับผมไปทดสอบฟังเสียงครับผม
ได้ยินเสียงจากหอกระจายข่าวเป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้าน ประกาศใช่ไหมให้ลงไปซอยงาน กินดองลูกสาวเพิ่น ผู้ยังไง หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวเหน็บใส่ขี้แห่ไปงานดองไอ้บ่มีเงินใส่ซองให้ดอกเด้อมีแต่ใจ ที่พังพังที่บ่เป็นหยังหลายดอกเด้อ คิดสิว่าเจ้าบ่เคยเจอคนสู้จังไง พ่อแม่เจ้าที่อยู่อ้อมบ้านข้างดองเจ้า หลายแสน ต้องขอแขนออกมาขอเจ้าเป็น บ่มี มีอยู่สักบาทขาดตัว สิ่งที่ให้ มา ก็พอ ได้ยินเสียงจากหอกระจายข่าวเป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้าน ประกาศใช่ไหมให้ลงไปซอยงาน กินดองลูกสาวพัน ช่วยหน่อยได้ไหม หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวเนใส่ขี้แห่ไปงานดองไอ้บ่มีเงินใส่ซอง ดอกเอ้ย แต่ใจ ที่พังพังที่ว่าเป็นยังหลายดอกเด้อ คิดสิว่าเจ้าบอกเคยเจอคนสวยจะงา ด่าคนละแรงมาดูที่มันนิสัยไม่ดี กับ ปัญหาความรักที่มันห่วยแตกนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอกับปัญหานี้อยู่
ครับเป็นไงครับการฟังเสียงกลางสามทางครับผมกลางสามทางครับมีทั้งจุดด้อยและจุดดีนะครับผมครับถ้าเทียบกับห้าทางหกทางกลางสามทางยิงตรงครับยิงตรงได้ดีครับผมครับแต่ด้านข้างจะหายครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าลำโพงทุกแถวครับ เปิดความถี่เดียวกันครับทำให้มันเฟดกันเองแล้วก็ยิงตรงอย่างเดียวเนี่ยข้อเสียของกลางสามทางของเรานะครับผมครับกลางห้าทางหกทางทำไมมาถึงอ้อข้างออกดีทำไมฟังละมุนครับเพราะว่าทุกช่องเราตัดทุกความถี่ครับผมครับแล้วก็ลำโพงทำงานอิสระมากขึ้นครับทำงานความถี่ทำให้ความดังกันเพิ่มมากขึ้นแต่ตัวนี้ยี่สิบสี่ดอกทำงานความถี่เดียวทั้งหมดทั้ง mid low ทั้ง mid high ครับทั้ง high อยู่ในตัวเดียวกันหมดครับไม่ว่าเป็นเสียงแหลมครับคันนี้ก็มีแต่ super high จะไม่มี high ครับผมทำให้แหลมทำงานลากมากเกินไปครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมก็ฝากไว้ครับกับรถแห่เทิกไซซาวครับผมครับกับระบบรถแห่สามทางจากเอกซาวครับผมขอบคุณครับผม